สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ในเกม A Bird Story นะครับ ตอนนี้เป็น part ที่สองแล้ว เราจะมาดูกันว่า เราจะพาน้องไปรักษายังไง หลังจากที่เราโดดร่มลงมาจากชั้นไหนวะจำไม่ได้แล้ว ก็สูงอยู่นะฮะ แต่น้องทำได้ ไปกันต่อฮะ ต้องเดินไปทางขวาเรื่อยๆนะ อุ้ยหมออยู่แล้ว มีรถอยู่แล้วครับวันนี้ รถอะไรอ่ะ รถหมอแบนแบน คุณหมอคงจะอยู่นะวันนี้ ก๊อกก๊อกหมอครับ มีนกมาให้รักษา โอเคเข้าไปข้างในเลย อ๋อ นกตัวนี้มันบาดเจ็บที่ปีกนี่นา เอายามาให้หมอสิ ยาเหรอครับ ยายาตัวนี้ ส่งให้คุณหมอ อันนี้น่าจะเอา เหมือนถาดข้าวเลยอะตรงไหนอะหมอถาดข้าวอยู่ไหนครับ เราเดินทะลุหมอไปไม่ได้ด้วยนะ เรามาอยู่ตรงไหนครับ ผมไม่เห็น อ๋อ ก็อยู่ทางขวานี่หว่า แต่เราเดินทะลุหมอไม่ได้ เราเดินอ้อมมา หมอมันก็อยู่หลังหมอ ทำไมหมอไม่ไปเอาเองนะครับ ผ้าก๊อตนะครับ น่าจะพันแผลน้องแหละ ผ้าก๊อตอยู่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 ไหนอะหมอมันอยู่ไหน อ๋อนี่ไง หมอมาซ่อนไว้ในนี้เลย คนนี้โกดัง โกดังยาหมอ เราเป็นผู้ช่วยหมอหนึ่งวันครับ เพื่อรักษาน้องนกเราทำได้ หมอหมอพันแขนนะ ไม่ใช่ฉีกแขนน้องนะ เสียงแบบ อุ้ยน้องโดนพันทั้งตัวเลยอ๋อแค่แขนนี่หว่า ตัวน้องสีขาว เอานกน่าจะบอกว่า เอานกไว้กับหมอแล้วกลับไปซะอย่างนี้เหรอ เมื่อกี้มันขึ้นรูปนกแล้วก็ขึ้นรูปโรงพยาบาลครับ แสดงว่าให้เอานกไว้ที่นี่เหรอ อุ้ยเราจะต้องจากนก จากน้องนกไปวันนี้เหรอ เอากรง มันมีกรงด้วยเหรอครับข้างในนั้น เอ้ย น้อง อย่าบอกนะ เรียบร้อยฮะ น้องหายไปแล้ว ทั้งน้องทั้งนกหายไปหมดเลยฮะ หมอไม่เป็นไรให้น้องเอาไปรักษาเองก็ได้ หมอพันแผลแล้วอะ เช้าแล้ว ตื่นขึ้นมาแค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน ปาใส่หัวน้องอย่างนี้เลย น้องบอกขี้เกียจเอาไปฉีกกินเองนะ เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย นี่เราจะตั้งชื่อน้องเขาว่า อุ้ย เดี๋ยว เล่นแบบน้องหมาก็ได้เหรอ เราจะทำการเดินบนลงล่าง กด spacebar เพื่อปา โอเคปาไป แล้วน้องรู้เรื่องงี้เหรอ เอาน้อง น้องข้ามหนีไปเลย น้องไปไหน เอาจรวดพี่มา อุ้ย มันมีโซฟากลางป่าอย่างนี้ด้วยเหรอครับ เราไปขนมาจากบ้านเลยเหรอ อันนี้น่าจะทำไง เก็บจรวด อ๋อ เฟด เฟด กลับมาบ้านแล้ว อุ้ย น้องนั่งด้วย น่ารักจังเลย วันนี้ฝนตกด้วย ออกไปกลางร่ม แล้วไม่อยู่ในบ้านด้วยนะ ออกไปตากฝน น้องก็ชอบน้ำเหมือนกันแหละครับ นี่ไม่เอาละล่มเล่นน้ำกันดีกว่า นี่ ฮะ เราแข่งกันเหรอ อุ้ยน้องนำไปแล้วหนึ่งยังยัง พี่ก่อนพี่ หมาครับย่ำ อุ้ยเดี๋ยวเลย แข่งเบ้าไม่ยอมนะไม่ยอมนะไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมโอ้โอ้โอ้เอ้ยทำแพ้ทำแพ้โอ้โอ้โหไม่ทันน้องเลย โอ้โหน้องชนะนะครับ เอาเหยียบไม่โดนด้วยนะ <laughs> น้องตกใจ ก็แค่จามนิดหน่อยนะ อันนี้เหมือนเดิมครับปาจรวดไป นึกว่าจะเอามาให้แล้วเอาทิ้งลงน้ำเฉย อยู่ดีน้องก็ได้เรือ พี่เอาพามาโรงเรียนได้ด้วยเหรอครับ ทุกคนต่างไม่สนใจเราเหรอ ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรเราจะไปกับน้องนกอู้รถรถรถ รถไอติม ไอติมรสมะนาวด้วย สีเขียวเชียว น้องจะกินมะนาวเหรอ กินดิ โอ้ย น้องเอาไปทั้งลูก <laughs> น่ารักจังเลยอะ อะไรอะ น้องเป็ด ไปครับเราเดินตามแก๊งนี้ไป อย่าพึ่งให้น้องข้ามทางก่อนครับเอาน้องเป็ดหายไปไหนแล้ว อันนี้สนามเด็กเล่นครับ เล่นไม้ไม้กระดกปะ อ๋อนั่นมันเจ้านกนี่ไปเล่นด้วยกันเถอะอย่างนี้เหรอ ทุกคนต่าง พากันมาสนใจ โดดซะสูงเลย อู้ ดวงจันทร์ดวงมาเริ่มเลย หนังสือไม่ได้มีไว้จดครับมีไว้เล่นจรวด เอานะ เอาฝั่งไหนฝั่งไหนข้างบนเลย หนึ่งสองสาม อู้น้องทันด้วย เราเจอขนมปังแล้วครับ แต่เราอยากได้อย่างอื่นน่ะ เราจะเอาขนมปังอย่างเดียว โอเค โอเค คิดตังค์ด้วยครับ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมครับ เหมือน เหมือนผู้คนจะเป็น จะเป็นสีเทาๆแล้วนะ ไม่ได้เป็นสี อ่า ไม่ได้เป็นตัวแบบเงาๆเหมือนแต่ก่อนอะ อันนี้ที่ไหนเอ่ย อันนี้น่าจะเฟดทางกลับบ้านเข้าป่าไปแล้วฮะ เสียงป่าเขาลำเนาไพร อันนั้นใครอ่ะ อ๋อ ที่แรกที่เจอน้องครับ ที่ช่วยน้องจากแบดเจอร์ไว้ อันนี้น้องตัวสีเทาๆนะ คนละตัวนะครับ น้องทำไมอ่ะ แล้วน้องก็บินจากไป แต่เมื่อกี้น้องตัวสีเทาไม่ได้เป็นเงานะ เป็นตัวเลยนะครับ มันต้องสื่ออะไรแน่ๆเลย เอาขนมปังวางไว้นี่เลยเหรอ น้องไม่เอาไปไว้ในตู้เย็นก่อนอะ เราไปอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ดาดฟ้า ชั้นบนของห้องนี้นะครับ โอ้ น้องช่วยด้วย เรากำลังจะทำอะไรครับ ฉีกกระดาษ แล้วก็วางไว้ที่พื้น เดี๋ยวเราต้องเราต้องดูต่อไปก่อนครับว่าน้องจะทำอะไรครับ หน้าแล้วหน้าเล่า ฮะ แผ่นสุดท้ายแล้ว มันคืออะไรครับ กระดาษแผ่นใหญ่เหรอ อ๋อ หรือว่า ผมพอจะรู้แล้ว นี่ไง น้องจะพับจรวดอันใหญ่ครับผม ทำได้ด้วยเหรอ โอ้โห อันใหญ่เท่าคนเลยอะ เราได้เครื่องบินกระดาษหนึ่งอัน อย่าบอกนะ ขี่ได้เหรอ ไปครับ ถ้าน้องบอกว่าขี่ได้แล้วก็ไป เราสามารถกด spacebar เพื่อ boost โอเค แต่เราไม่ boost นะ เราค่อยๆบินไปดีกว่า ฉากตรงนี้เป็นเมืองนะครับ เรา บินผ่านเมืองผ่านก้อนเมฆมา โอ้ ที่นี่ที่ไหนอะ ภูเขาเอเวอเรสต์ป่ะเนี่ย แต่มันช่างกว้างใหญ่ไพศาล มีแอ่งน้ำด้วยครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างได้ไหม โอ้ สวยมาก อุ้ย อันนี้ที่ไหนอะ อันนี้เหมือนจะเป็นเกาะนะครับ คืออะไรอะ มีเจ้าถิ่นเหรอ น้องน้องกลับมาก่อน เดี๋ยวเจ้าถิ่นเล่นงานนะ มันมีรังขึ้นด้วย อ๋อ จะบอกเลยว่ามันมีแมปละรังอะ ฉากตรงนี้มันไม่ใช่รัง คือเราจะพาน้องกลับมาหารังเดิมเหรอ ที่นี่มีไหมเอ่ย ที่นี่ที่ไหนเอ่ย ริมทะเลสวยมากครับผม โอ้ วิวสวยจัด เจอแล้วเจอแล้ว รังริมหาด ใช่ไหมน้อง อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะ มีเจ้าถิ่นด้วย อันนี้เป็นสีขาว โอเคครับ รังนี้ไม่ใช่นะ เหลืออีกสามครับ ไปกันต่อ แต่แปดบิตข้างหลังเขาทำมาสวยมากเลยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย โอ้ สวยครับ กลางคืนด้วย ทะเลทรายเหรอ น้อง น้องมาอยู่ทะเลทรายได้ไง เจอเกาะแล้ว เกาะทะเลทราย ยังไม่ใช่นะครับ มีเจ้าถิ่นอีกแล้ว ไปกันต่อเลย ข้างล่างสวยมากอะ โอ้ อันนี้มันดูเหมือนประเทศจีนนะ แบบน้ำตกกับพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ภูเขา นะครับ เราเจอ อุ้ยเกาะ นี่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 เกาะ เกาะหน้าปกครับ เกาะนี้เลย ใช่แน่นอน อ้าว ไม่ใช่เหรอ โทษโทษโทษ เนี่ยนี่เกาะหน้าปกเลย สวย ไปกันเถอะ เราก็นึกว่าเกาะนี้เป็นเกาะของน้อง ยังเหลืออีกเกาะหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เป็น หมู่บ้านริมหน้าผาเหรอ อันนี้เจอเกาะอีกแล้ว เกาะสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ของน้องหรือเปล่า เอ้า อันนี้ก็ไม่ใช่ น้องบอกไม่ใช่ครับ น้องใส่หัวแล้วน้องบอกว่าไม่ใช่ เอาถ้าไม่ใช่แล้วไปไหนอะกลับบ้านเหรอ กลับบ้านจริงด้วย น้ำมันหมดแล้วน้อง จรวดรุ่นนี้ใช้อะไรบังคับเนี่ย อุ้ยจรวดวิเศษ สามารถเก็บไปพกในหนังสือได้ด้วยครับผม แบบถ้าเราอยากใช้เปิดมาใช้อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> โคตร สุดยอดแห่งความเทคโนโลยี เว้ยน้องขอบคุณด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปหาใหม่นะ ถ้าน้องว่างอะนะ เราต้องตามหาบ้านให้น้องครับ ไม่รู้ว่าน้องหลงมาจากไหนนะ อะไรอ่ะ โอ้ตกใจหมดนึกว่า อันนี้คุณหมอเหรอ ผมจำชุดได้นะ นี่คุณหมอแน่ๆเลย คุณหมอไม่ไม่ไม่อย่า คุณหมอตามอ่ะ นี่ stealth ด้วย น้อง stealth mode หลบหลังต้นไม้ หมอไม่รู้จักบ้านน้องครับ เรายัง stealth กลับบ้านได้อยู่นะ นี่ไงล่ะปลาดินสออีกแน่นอนเลย อย่างแม่นน่ะ นักปาเป้ามืออาชีพปะเนี่ย น้องก็ยังอยู่เหมือนเดิม น้องยังรักษาปีกอยู่นะครับ อ่ะตอนนี้มัน อ๋อเจ็ดโมงเหรอ เราต้องไปโรงเรียนนะสิ โอ้เดี๋ยวตอนนี้ออกจากตรงนี้เลยเหรอ ไฟเขียวไฟเขียวรีบข้าม พี่เงา พี่เงาอย่าขวางสิครับ ผมแซงนะ ผมแซง เอากดผิด เรามาถึงโรงเรียนแล้ว เฮ้ยวันนี้เรามาก่อนเพื่อนเลยเหรอ แย่แล้ว คุณหมอมาฟ้องคุณครู เฮ้ยประตูเขาประตูทอมแอนเจอรี่ เข้าตรงนี้ออกตรงนู้น เป็ดกาบกาบเป็ดกาบกาบ น้องเป็นลูกเป็ดว้ายไม่ใช่ ลูกเป็ดอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ เอามาโผล่นี่เฉย เฮ้ย อยู่ดีก็กลายเป็นมาริโอ เอาเดินชนประตูเฉย ฮะ อะไรอะ เงาของน้องเหรอ ไม่มีหน้าด้วย อะไรอ่ะ เหมือน ความในใจของน้องมันมีสองด้านอย่างนี้เหรอ เกมนี้มันตีความจัดๆเลยครับผมมันไม่มีตัวหนังสือนะ เนี่ยน้องอยากบินตามเขาไปแล้วอ่ะ แต่น้องยังปีกไม่หายครับ อุ้ยฝนตก พาน้องเข้าในบ้านครับเดี๋ยวเปียกฝน ปีกน้องยังไม่หายอีกครับ อันนี้มันกี่วันแล้วเนี่ย อ๋อ ก็คือ ถ้าเอาไว้กับหมอน่าจะหายเร็วกว่านี้ แต่ว่าน้องตัดสินใจจะพาน้องนกกลับมาครับ โอเค ผมคิดว่าน้องน่าจะ พาไปกลับไปหาหมอแหละ รอบนี้น่าจะไม่ดื้อแล้วครับ กางร่มไป คือถ้าอยากให้น้องหายดีก็ต้อง เอาน้องไว้กับหมอครับ เราก็ต้องสละน้อง ไฟเหลืองไฟเหลือง มีรถไหมเนี่ย สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ part หน้าก็เดี๋ยวมาดูต่อกันว่าชะตากรรมของน้องกับน้องนกจะเป็นไงต่อไปนะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ part นี้แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม